สวัสดีจ้าแม่สวยพามาเก็บแบดูเด้อ ค่อยๆเก็บเอาจ้ะ งามคักจ้ะเบิ่ง จ้ะ แม่สวยเอาเนี่ยตักหน่อยๆมา ตักน้อยๆมาตักเหรียญตักหัวไปกันไปทำอย่างนี้เถอะ บ้านนี่สิมื้อนี้แม่สวยเลย ลองตักลองเบิ่ง งามคักจ้ะ หน่วยมัน ดกคัก ดกคักอยู่เมื่อกี้นี่อยู่ตอนแบแต่มันหน่วยหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะมันแมลงมันแมลงหัดมันบาง เตียนมันสีหน่วยมันสีใหญ่นี่ มันก็เลยมามันก็เลยหน่วยน้อย หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะ โอ้ย อืม แม่สวยเอากับอันแนวตักหน่อยๆมา มาเก็บฮาลอนแม่สวยมาเก็บฮาลอนแม่สวยก็เลยอันนี้ เลยมาเก็บแบก็เลยลองเก็บแบเบิ่ง เป็นหน่วยมัน หน่วยน้อยน้อยหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยดกคักจ้ะ หน่วยบ่ดก หน่วยแบ งามคัก โอ้ย บ่ได้แม่สวยบ่ได้นี่ตั้งใจสิมานี่เก็บแบจ้ะไม่ว่าตั้งแม่สวยมาเก็บอันฮาลอน ก็เลยบ่ได้เอาขากล่องมาตั้งให้หมู่ อันนี้ โอ้ยหล่นลงมาลงดึงๆหน่วยๆมัน งามอยู่จ้ะ งามอยู่ หน่วยมันปูหนักไปนะ คุณ หน่วยมันนะ ปลามันนะคุณ ปลามันนะ เบิ่งจ้าเบิ่ง ที่จะได้หน่อยนึง ที่จะได้หน่อยนึงนี่จ้ะ ที่สวยก็เก็บไปด้วยมือพร้อมเก็บอันนี้พร้อม เก็บตักพร้อมเก็บมือพร้อม นี่จ้ะ เป็นไง งามหลาย เบิ่ง นะหน่วยมันกากซากอยู่แต่มันบ่ใหญ่จ้ะเบิ่ง เบิ่งต้นนี้แน่งามคัก ฝุ่น เบิ่งจากมองนี่หน่วยใหญ่ใหญ่มองนี่หน่วยใหญ่คักอยู่จ้ะนี่เบิ่งจ้ะนี่ นี่ผลงานก็จะได้หลายละ ก็สิเก็บปองนะ เบิ่งจ้ะ บ่มีท่านบ่มีใบเลยจ้ะงามคัก เบิ่งเพิ่น เบิ่งหน่วยเพิ่นงามคักงามหลายจ้ะ งามอีหลีจ้ะงาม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 จ้ะเบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นจ้ะงามคัก นี่ ที่สวยถ่ายกล้องเรื่องจับกล้องเร็ว อ่า เวลาแม่สวยสวยเบิ่ง งามคัก ไก่เต็มคุแล้ว ไก่ที่เต็มคุค่ะ ผู้เบิ่งคลิปแม่ยายสวยก็ยายสวยแม่สวยก็ลายตา <laughs> จมลายตา แม่สวยจับกล้องบ่บ่ได้เอาขากล้องมาแม่สวยจับกล้องถ่ายเอา มันก็เลยเป็นลายตามันเป็น มันเบี่ยงกล้องคักโพดเบี่ยงกล้อง เบิ่งผลไม้อิหยังจั่งซี้นะ บ่ได้ค่อย บ่มีขากล้องตั้งไว้แล้วก็ ตัก ของใดก็บ่อันนี้คันมันบ่ดีก็ ติเตียนมาโลดเด้อแม่สวยบ่เครียดดอก <laughs> แม่สวยอยากให้หมู่ติเตียนมาอยู่ กดเข้ามากดไลก์กดแชร์ให้แม่สวยแหน่เด้ออันใดบ่ดีก็แนะนำแหน่เด้อ เข้ามาแนะนำให้แม่สวยแหน่ แม่สวยก็เฮ็ดไป พอได้มีหมู่มีพวกไป เฮ็ดให้มีหมู่มีพวก ให้หมู่เห็นชีวิตในเมืองนอกเมืองนาว่ามันเป็นแบบใด เรามาหาเงินหาทองลำบากลำบนบ่ อยากให้คนทางบ้านเพิ่นรู้จักว่ามันเป็นแบบใด มาหาเงิน ลำบากบ่น้อ ให้เพิ่นเห็นกับตาเพิ่นว่ามันลำบากหรือบ่ลำบาก มันลำบากอีหลีจ้ะ มาอยู่เมืองนอก หา มันอาจสิไปคนละอย่างมันก็สิอาจลำบากคนละอย่างเพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองหนึ่งแม่ยายสวยอยู่อั่นสวีเดน ก็หาเก็บผลไม้เนาะ งานการเราก็ เฮ็ด เล็กๆน้อยๆอายุหลายแล้วแม่สวยก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเต็มที่เฮ็ดงานก็ได้ สมัยแต่กี้เฮ็ดเต็มที่อยู่งาน ก็เลยบัดนี้ แม่สวยอั่นเฮ็ดน้อยๆบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดงานก็ได้ เก็บแนวนี้น้อย แล้วก็หาเข้าป่านั่งเก็บผลไม้นำป่าในดงไป เบิ่งหน่วยมันนะอ่อนซ้อนเนาะ เบิ่งอ่อนซ้อนคัก จั่งซี้ล่ะผู้เพิ่นมาจากเมืองไทยก็ได้มาเก็บบักไม้บักไหลเพิ่นก็มาเก็บจั่งซี้ล่ะแต่เพิ่นหั้นเก็บเร็วเพิ่นมีแนวเก็บ อันเพิ่นมีแนวขาดตัวซุมื้อนี่ขาดทวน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  ขาดไปไวไวไวพุ่นแล้วพุ่น พุ่นน่ะ หน่วยมันแต่ละต้นมันน่ะหน่วยงามคักแต่มันบ่หน่วยค่ะหน่วยบ่ใหญ่จ้ะปีนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สวยสิเอาให้เบิ่งแม่ หน่วยมัน ดีดออกจาก ให้หมด กระป๋องมันเล็กกระป๋องตักมันหน่อย นี่แม่เสียกระป๋องหน่อยมาแม่ตักหน่อยมา เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น งามหลาย แม่สวยหูดเอา แม่สวยหูดเอา นี่ เมื่อยตักกะหูดอ้าว หน่วยบ่ใหญ่ก็งามอยู่ดอกว่าแต่หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่ก็ได้เพิ่นก็งามอยู่ หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่เพิ่นก็งามอยู่ หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่เพิ่นก็หน่วยงามหน่วยอันนี้ หน่วยงามดี หน่วยเพิ่นงามดี หน่วยน้อยๆแข็งๆ แขนขลอดแขลดเพราะว่ามันเป็นบักแบเขามันก็เลยมันก็เลยหน่วยอันนี้ดี มันหน่วยบ่เละเฮาเวลาเฮาตักมันบ่เละแล้วเฮามักหลายล่ะเพราะเพราะว่าเฮาสิเอาไปอั่นเล่น เอาไปขัด สกปรกออก เฮาไปขัดสกปรกออกหน่วยแก่นๆจั่งซี้มันขัดง่ายแล้วก็มันบ่มีขวนติดมันก็เฮ็ดมันก็เลยง่าย มันสิเฮ็ดง่ายบักแบกคันตักไปขัดออกล่ะคันไปขัดขวนบ่มีแล้วมันสิเฮ็ดง่าย เฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว คันมันตักไปแล้วมีขวนละแล้วแล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสินี่ เบิ่งงามอยู่งามขึ้นไปเทิงๆก็งามหลายจ้ะ นี่แม่สวยได้กระป๋องน้อยนึงแล้ว ได้กระป๋องน้อยนึงแล้วจ้าเต็มกระป๋องพอดีเลย อืม เต็มแล้วกระป๋องแล้วก็จบคลิปนี้ก็เนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะนี่ หน่วยมัน งามคักหน่วยนี้หน่อยแข็งๆมันอันนี้งามหลายจ้ะ อืม สวัสดีค่ะแม่สวยคนอุดรเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สวยในเด้อกดติดตามให้แม่สวยแน่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าผู้นะป่าเพิ่น ขึ้นไปทั้งเขางามคัก ป่าเป็นแปลนแม่สวยไม่ผู้เดียวกามาผู้เดียวอยู่ป่าเป็นแปลน เท่านี้เนาะจ้าเนาะจ้าสวัสดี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 จ้าแม่สวยสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สวยในเด้อจ้า